มีคนที่เรียนกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลหลายๆคนเลย เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะมาถามครูพี่ตุ้มว่าครูพี่ตุ้มเจ้าหนูเฮียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแต่หนูดึงดูดบ่ค่อยได้หนูก็สั่งจักรวาลแบบที่ครูพี่ตุ้มบอกนะว่า เขาสั่งไปแล้วอย่างเฮาบ่ได้รับผลลัพธ์อ่ะสั่งมันมีคนหนึ่งบอกว่าหนูสั่งไปว่าภายใน5 เดือนเนี่ยหนูจะต้องมีเงินล้าน แต่เนื้ออย่างหนูมาสามารถทำเงินล้านได้ ก็เลยถามไปว่า สั่งในที่นี้เนี่ยคือสั่งด้วยความอยาก หรือ ความปรารถนาที่จะได้มันจริงๆ มันแตกต่างกันตังใดครูพี่ตุ้มเจ้า มันแตกต่างกันตรงไหนเจ้าระหว่างความอยากกับคือปรารถนาที่อยากได้จริง ๆ ถ้าเป็นความอยากเนี่ย มันแค่อยากบ่ได้แค่อยากมีเงินล้านแค่อยากรวย แต่ใจลึกๆมันบ่เชื่อว่าเราจะทำได้ อันนี้คือความอยากเจ้ามันแตกต่างกันกับความปรารถนารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ อันนี้คือ ความปรารถนาที่เราส่งออกไปเนี่ย มันจะลึกซึ้งกว่าคำว่าอยากไม่ได้ต้องได้เป็นความรู้สึกแบบนี้ ฉันจะเอาอ่ะ ไม่ได้ต้องได้ มันบ่ใช่แค่ความอยาก คืออยากก็รู้สึกว่าฉันอยากได้ ฉันอยากรวย แต่ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า กลัวมันยากว่ะ มันอยากมีเงินล้านนี่มันต้องทำอะไรเยอะๆหรือเปล่า อย่างเงี้ย มันต้องลงมือทำอะไรอย่างหนักๆบ่มีเวลาเนอะ ไม่กล้า ทุ่มทุนสร้าง ไม่กล้าแลกไม่กล้าเลือก ไม่กล้าแลก ไม่กล้าลุยนี่คือความอยากเจ้า แต่คนที่เปิ้นจะได้เงินล้านจริง ๆ หรือจะได้สมประสงค์ตามที่เขาสั่งจักรวาลจริง ๆ เปิ้นจะมาได้แค่อยากเจ้า แต่คนคนนั้นเปิ้นจะรู้สึกถึงความปรารถนาว่ามันเป็นไปได้ ฉันทำได้และมันน่าจะเป็นไปได้100%